หนึ่งในหัวข้อที่จะใช้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนะคะก็คือกรณีการเผาห้างเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะภายหลังแกนนำกลุ่มนปช.ประกาศยุติการชุมนุมเมื่อเดือนพฤษภาคม 2553 ซึ่งขณะนี้ก็ได้กลายมาเป็นประเด็นโต้ตอบกันไปมาระหว่างผู้นำกองทัพกับแกนนำกลุ่มนปช.ว่าใครกันแน่ที่เผาห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะคะระหว่าง 1 ค่ะทหาร 2 ชายชุดดำและก็ 3 กลุ่มคนเสื้อแดงเราจะย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ดังกล่าวกันอีกครั้งกับทีมข่าว DNN ค่ะ
ปริศนาที่เกิดขึ้นทันทีภายหลังเกิดเหตุเพลิงไหม้ห้างเซ็นทรัลเวิลด์เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2553 คือใครกันแน่ที่เป็นผู้ลงมือสร้างสถานการณ์ เนื่องจากเหตุเพลิงไหม้ครั้งนั้นเกิดขึ้นหลังจากแกนนำกลุ่มนปช.ประกาศยุติการชุมนุมในช่วงบ่ายของวันที่ 19 พฤษภาคม ก่อนที่ศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสอช.จะส่งกำลังทหารเข้ายึดกลุ่มพื้นที่แบบเบ็ดเสร็จ โดยเฉพาะห้างเซ็นทรัลเวิลด์ที่ได้มีการส่งกำลังเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลเป็นการเฉพาะ จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะมีคนเสื้อแดงหรือชายชุดดำอยู่ในบริเวณดังกล่าวตามที่ผู้นำเหล่าทัพกล่าวอ้างซึ่งจากการให้ปากคำของพยานซึ่งเป็นรปภ.ของห้างยืนยันว่าก่อนที่เจ้าหน้าที่ทหารพร้อมอาวุธจะเข้ามาเคลียร์ได้สั่งการให้รปภ.ทั้งหมดออกจากพื้นที่ โดยมีภาพเป็นหลักฐานว่าระหว่างการอพยพเจ้าหน้าที่ห้างรวมทั้งรปภ.ได้มีเจ้าหน้าที่รัฐควบคุมอย่างใกล้ชิด ซึ่งจากปากคำของพยานหลายปากให้การตรงกันว่าก่อนที่จะเกิดเหตุเพลิงไหม้ไม่มีคนเสื้อแดงหรือประชาชนทั่วไปหลบอยู่ในห้างแม้แต่คนเดียว ขณะที่นายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำกลุ่มนปช.เปิดเผยมีเทปบันทึกภาพเป็นหลักฐานว่ามีเจ้าหน้าที่ชุดผจญเพลิง350นายพร้อมเครื่องมือดับเพลิงทันสมัยที่ผู้บริหารห้างเซ็นทรัลเวิลด์จ้างมาเฝ้าระวังสถานการณ์ตั้งแต่วันที่ 3 เมษายน 2553 แต่เมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ในวันที่ 19 พฤษภาคมกลับไม่สามารถดับเพลิงได้เนื่องจากถูกสกัดกั้นจากบุคคลกลุ่มหนึ่ง ขณะที่บริเวณรอบๆห้างเต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่ทหาร โดยมีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้ทั้งหมดขณะที่นายจิติพจน์วิริยะโรจน์ประธานคณะกรรมาธิการติดตามสถานการณ์บ้านเมืองวุฒิสภาเปิดเผยว่าจากการเชิญตัวแทนเซ็นทรัลเวิลด์มาให้ข้อมูลกรณีเหตุเพลิงไหม้ช่วงการชุมนุมยืนยันตรงกันว่า เหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นเป็นฝีมือของกลุ่มคนถืออาวุธ เนื่องจากในขณะนั้นทหารห้ามไม่ให้บุคคลภายนอกอยู่ในพื้นที่ พร้อมยืนยันว่าตลอดการชุมนุมผู้ชุมนุมมีความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีกับห้าง และห้างก็มีวิดีโอบันทึกภาพกลุ่มคนวางเพลิงไว้ด้วย ซึ่งจากการตรวจสอบของหลายฝ่ายได้ข้อสรุปตรงกันว่าช่วงเกิดเหตุเพลิงไหม้ไม่มีประชาชนหรือกลุ่มคนเสื้อแดงอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุแม้แต่คนเดียว เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในการควบคุมของทหารแบบเบ็ดเสร็จ ขณะที่พื้นที่โดยรอบทั้งสะพานเชื่อม รางรถไฟฟ้า BTS ล้วนมีกำลังทหารเฝ้ารักษาการอยู่ตลอดเวลา จึงเกิดคำถามตามมาว่าเหตุใดจึงมีคนลงมือเผาได้ทั้งที่มีทหารควบคุมอย่างแน่นหนา และหากมีคนอื่นที่ไม่ใช่ทหารลงมือเผาห้างจริงทำไมทหารจึงไม่ขัดขวางเพราะการจะเผาตึกเซ็นทรัลเวิลด์คงไม่สามารถกระทำได้ง่ายๆเนื่องจากต้องมีเชื้อเพลิงที่มากพอและกว่าจะจุดติดจนเผาไหม้ตึกได้ต้องใช้เวลานานจึงเกิดปริศนาว่า ตอนที่มีการจุดเชื้อเพลิงกำลังทหารที่อยู่บริเวณนั้นหายไปไหน และทหารที่ควบคุมพื้นที่ทำไมจึงไม่ขัดขวาง และหากเป็นฝีมือของชายชุดดำตามที่ผู้บัญชาการทหารบกและผู้บัญชาการทหารอากาศกล่าวอ้างจริงทำไมจึงไม่ถูกสกัดกั้นจากเจ้าหน้าที่เป็นเสียแต่ว่าชายชุดดำกับทหารเป็นคนกลุ่มเดียวกัน เหล่านี้คือคำถามที่กำลังจะได้คำตอบจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล ระหว่างวันที่ 15-18 มีนาคมนี้ โดยทุกฝ่ายกำลังจับตาว่าเหตุการณ์เผาห้างเซ็นทรัลเวิลด์ที่ผ่านมาเกือบ1 ปีจะมีส่วนในการพลิกผันชะตากรรมของรัฐบาลนายอภิสิทธิ์อย่างไรบ้าง เนื่องจากข้อมูลที่ฝ่ายค้านจะนำมาอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นนายจตุพรระบุว่าได้มาจากฝ่ายรัฐบาลที่ต้องการหักหลังกองทัพ เนื่องจากไม่ต้องการให้เกิดการรัฐประหาร ขณะเดียวกันจากการประสานงานอย่างต่อเนื่องระหว่างแกนนำนปช.กับผู้บริหารห้างเซ็นทรัลเวิลด์ทำให้เทปบันทึกภาพต่างๆจากกล้องวงจรปิดถูกส่งมาให้ฝ่ายค้านนำมาประกอบการอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ครบถ้วนสมบูรณ์มากขึ้น โดยเฉพาะภาพคนเผาห้างที่สามารถบันทึกใบหน้าไว้อย่างชัดเจนว่าไม่ใช่ประชาชนทั่วไปและไม่ใช่กลุ่มคนเสื้อแดงอย่างแน่นอน ส่วนจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือไม่นั้นจะได้รู้กันในวันอภิปรายไม่ไว้วางใจ ทีมข่าว DNN รายงาน